สวัสดีค่ะ ช่องแม่บีปลูกผักนะคะ ก่อนอื่นบีต้องฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งให้บีด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดในคลิปต่อๆไปค่ะ วันนี้บีชวนเพื่อนๆมาขอยกระท้อนนะคะ กระท้อนห่อค่ะ มาค่ะ มาช่วยกันสอยกระท้อนค่ะ
นั่นแหละตรงนั้นแหละตรงนั้นแหละตรงนั้นเลย มุมเดิมเลย อ๋อ
บีจะผ่าให้ดูนะคะ เนื้อข้างในค่ะ กระท้อนห่อนะคะ หวานเจี๊ยบเลยค่ะ ต้องสอยตั้งแต่ลูกเขียวๆนะคะ เพราะว่าถ้าปล่อยเอาไว้กระรอกกินหมดค่ะ คนไม่ได้กิน วันนี้ได้คลิปสั้นๆนะคะ พอดีลูกค้าเอาผ้ามาซักเยอะค่ะ ลูกเขียวๆนี้สามารถเราเอาไปแกงส้มกับปลาก็ได้นะคะ อร่อยมากๆเลยค่ะ บีต้องขอขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะคะ ที่เข้ามาให้กำลังใจบีค่ะ ขอบคุณค่ะ